ก่อนหน้านี้ทุกท่านคงจำกันได้นะครับ ที่ผมนั้นได้นำเสนอเรื่องราวของชีวิตนางรุ่งอรุณชำนาญกุล เธอนั้นมีอายุ 37 ปี และยึดอาชีพก่อสร้าง ซึ่งเธอได้ตั้งท้องลูกน้อยวัย 3 เดือน ก่อนที่ชีวิตของเธอนั้นจะมาประสบพบกับชะตากรรมอันแสนเจ็บปวด หลังจากที่คนรักของเธอได้ไล่ให้เธอนั้นไปนำเด็กในท้องออก ทำให้เธอรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างมาก ก่อนจะตัดสินใจเลือกที่จะเก็บลูกในท้องไว้ และปิดฉากความรักของเธอลงนะครับ เธอนั้นได้เก็บเสื้อผ้าออกจากบ้าน โดยไม่มีจุดหมายปลายทางที่แน่นอน ได้มาอาศัยอยู่ภายในศาลาที่พักผู้โดยสาร บริเวณแยกเกษมพล ตำบลภูตะหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อหวังว่าจะมีผู้ใจบุญมาให้การช่วยเหลือ จากนั้นเพียงไม่นานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงขององค์การบริหารส่วนตำบลภูตะหลวง ก็ได้ผ่านมาประสบพบเจอ และได้ให้การช่วยเหลือเธอไว้ โดยให้เธอนั้นได้ไปนอนพักอยู่ในโรงแรมรีสอร์ทแห่งหนึ่งของพื้นที่ตำบลภูตะหลวง เพื่อให้เธอและลูกน้อยของเธอนั้นได้พักผ่อนและเป็นที่พักพิงชั่วคราว นอกจากนี้ยังได้มีอาหารประทังชีวิตคลายความหิวโหย ก่อนที่จะหาทางช่วยเหลือให้เธอและลูกน้อยของเธอได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีในแบบยั่งยืนนะครับ ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้จะเป็นเช่นไร และจะพบจุดจบในแบบเช่นใดนั้น เราไปติดตามรับชมเรื่องราวในครั้งนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ จอดรถเลยครับ ดีพี่ดีครับ หลับสบายไหมพี่ฮะ
เอาช่วงตอนเช้า
หลับช่วงเช้ามาเลยครับ เอาของเก็บนี่
พอดีเมื่อคืนมันมีน้องทหารเขาไอ้นี่ไง
วางนี่เลยพี่แป๊บนึงนะเก็บวางเลยครับ เป็นไงพี่เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ นี่เดี๋ยวเราจะไปดูบ้าน
ใช่
เช่าหลังใหม่กันเนาะ เมื่อคืนมีใครมาวุ่นวายกับพี่มีอะไรไหม
ไม่มีจ้ะ
ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัย
แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่จะขึ้นรถไปกับผม พี่เต็มใจไปไหม
เต็มใจจ้ะไม่เต็มใจพี่จะโทรหาทำไมอ่ะ
<laughs> เต็มใจไปนะ
ใช่
ผมมีน้องผู้หญิงมาเป็นเพื่อนนะ จะได้เกิดความปลอดภัยนะพี่นะ
จ้ะ
โอเคครับ
ได้โอเคจ้ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาพี่ชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อลุงจ้ะ
พี่ลุงนะ ไปดูบ้านเช่าหลังใหม่กันนะครับ โอเคครับ
เลอะไหมเนี่ย
โอเค เราเดินทางกันต่อนะครับ น้องสาวนี่ก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะ เพราะว่าพี่ก็เป็นผู้หญิงนะครับ ที่ต้องบันทึกไว้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ โอเค เดินทางกันเลยนะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่พักที่พี่ลุงเนาะ
ใช่จ้ะ
พี่ลุงอยากอยู่อาศัยนะฮะ เป็นบ้านเช่าเดือนละ 1,000 บาทนะครับ ตรงไปเลยเดี๋ยวพี่เขาบอกเองนะครับ ก็นี่นะครับเป็นที่ที่พี่ลุงเขาอยากมาอยู่ เนื่องจากว่ามันมีธรรมชาตินะครับ แล้วก็สามารถที่จะประกอบอาหาร แล้วก็ใช้ชีวิตในธรรมชาติได้นะครับ
ทำเศรษฐกิจพอเพียงได้ด้วย
ครับ ตรงนี้เหรอครับ นี่เหรอ
ใช่ใช่แสลมส สีเขียวเนี่ยจ้ะ
โอเค ตรงนี้ หลบหลบหลบ ครับ โอเคเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ ก็จอดนิดนึง โอเค เดี๋ยวลงมาดูนะพี่เนาะเดี๋ยวค่อยเอาของลงมา ที่นี่นะครับ อยู่ได้เหรอพี่
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ อันนี้ก็มีคนอยู่หมดเลยเหรอครับ
ใช่มีคนอยู่หมดเลยทั้งแถบเลยเนี่ย
โอเค โอเคครับอันนี้ก็เป็นที่ที่ พี่เขาคิดว่าอยู่ได้นะครับแล้วก็
เนี่ยมันเป็นที่พัก
มาปรับปรุงเอานะครับ
เรามาปรับปรุงเอาเห็นปะ
ครับ
เนี่ย
คือ
แค่ปรับปรุงต่อเติมนิดหน่อย
ไม่ลำบากเนาะ
ไม่พี่ไม่ลำบาก
พี่ชอบแบบนี้เนาะอันนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะใช้สอยได้เลยเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยเหรอพี่
ใช่ ใช่เนี่ยเป็นพื้นที่ของเราหมดเลย
เลี้ยงไก่อะไรก็ได้หมดเลยเหรอครับ
ได้
นี่นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เราจะมาเช่าอยู่นะครับในราคา 1,000 บาทนะครับมีธรรมชาติ
เนี่ย
ครับ
มันพี่ว่ามันไม่มันโอเคกว่าห้องเช่าอ่ะ
ครับ
เห็นปะ
ครับ
เนาะ
นี่นะครับก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณลุงเนาะในการที่จะให้พี่ได้อยู่ในบ้านพักที่มีราคาถูกมากๆนะครับก็ต้องขอบคุณคุณลุงก็ด้วยนะ ครับ ก็หลังจากนี้เราจ่ายล่วงหน้าให้พี่2 เดือนนะครับคุณลุงแล้วเดี๋ยวค่าไฟค่าน้ำก็ว่าอีกทีนึงนะครับโอเคครับ พี่ครับเดี๋ยวพระอาจารย์สมศักดิ์นะฮะ
ค่ะ
ท่านจะเดินทางมาช่วยพี่นะครับ ให้พี่ได้มีชีวิตใหม่เนาะเรามาดูกันว่าพระอาจารย์ท่านจะช่วยอะไรพี่บ้างเนาะ
จ้ะ
ครับ นะครับตอนนี้พระอาจารย์สมศักดิ์นะครับเจ้าวาดวัดเขาชีจันทร์ก็ได้เดินทางมาช่วยสาวผู้เคราะห์ร้ายที่ได้ถูกสามีไล่ไปทำแท้งนะฮะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงที่หมายกันแล้วนะฮะ สวัสดีพระอาจารย์ เดินไปรับอาจารย์นะฮะ
เรื่องเยอะมันเรื่องเยอะดิ เรื่องเยอะแล้วเมื่อไหร่จะจบเลยจ๊ะ
อาจารย์ดีครับ
สวัสดีครับย่า ช่วยยกของหน่อยค่ะเด็กๆมาลูกมา
มา ไปมา
ได้ ระวังขาจะแตก ต้นยางมาทัดมาม่อนมา
ครับ พระอาจารย์ครับคือหญิงสาวที่พระอาจารย์มาช่วยอะครับ
อันนี้คือ
คือเป็นบุคคลที่ถูกสามีทำอะไรครับบอกพระอาจารย์
ไล่ไปทำแท้ง
อ๋อเหรอ
เขาไม่ต้องการมีภาระ
บาปกรรมใช่ไหม อื
และอีกอย่างเขาไม่อยากมีปัญหา
จะ
และอีกอย่าง ครอบครัวคือว่า มันยังไม่มีกินแล้วก็งานการเขาก็ยังไม่มีทำ
อืมอืม
แล้วจังหวะหนูมีลูกขึ้นมาแล้วเขาบอกแล้วว่าเขาปฏิญาณตนสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าเขาจะไม่มีลูกอีกเขาจะมีลูกเขาแค่คนเดียว
อืม อืม จะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าให้หนูอะไปกินยาออก
อืม
แต่ซึ่ง ถึงจุดนั้นมัน
มนุษย์อะนะจุดมนุษย์เออเออ
หนูทำไม่ลงอาจารย์
อืม
คือเขาเป็นลูกหนูอะ เขาเป็นลูกที่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดมาแต่เขาเกิดขึ้นมาแล้ว
อืมจะ
แต่จะให้หนูทำไงได้หนูก็ต้องสู้
ให้เลี้ยงดูเข้าไป แล้วมีไหมลูกยังอยู่ไหมตอนเนี้ย
ลูกสาวหนูมีจ้ะ
ไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อ
แต่โอ้นั่นอยู่จ้ะ
ลูกพี่กี่เดือนแล้วฮะ ก็
อ๋ออยู่ในท้องนี่นะ
ยังอยู่ในท้อง3 เดือน
อ๋อเอาเลี้ยงดูเข้าไปนะเออเออดีแล้ว
จ้ะ
อาจารย์ครับ
หนู
เราทำสู้ได้
อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงเรื่องของการทำแท้งหรือว่าในลักษณะแบบนี้
อืมอืม
ว่าเขาจะได้ไม่ไปฉุดคิดหรือคิดสั้นที่จะทำอะครับอาจารย์
อืมอืมอืม
เพราะว่าเมื่อวานเนี้ย หนูอ่ะ ก่อนที่ว่าหนูจะออกไปจากแฟนหนูอ่ะหนูเอาเชือก
ถ่ายภาพนิ่ง
อืม
ไปด้วยเส้นหนึ่ง
อืม
หนูกะว่า
เอาอะไรจะเอาอะไร
ถ้าหนูไม่มีหนทางไปจริงๆเชือกเส้นเนี้ยพาหนูกับ
จ้ะ
เออได้เดี๋ยวเอาให้
ลูก
ปรับแสง
ไปอยู่
อืม
วางนี่อย่าเล่นสูง
จุดหนึ่ง
เลอะ
ก็เราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะไหนๆถ้าเราชาวพุทธถ้าทำแบบนั้นมันจะเป็นบาปเป็นกรรมงั้นเราก็ต้องเลี้ยงดูเข้าไปเพราะเรา
คือ
ทำให้เขาเกิดมาแล้วน่ะเราก็ต้องเลี้ยงดูไปเพราะเด็กในท้องเขาไม่รู้อะไรหรอกใช่ไหมงั้นเราเกิดมาแล้วเราเป็นพ่อเป็นแม่ เราก็ต้องเลี้ยงดูไป มียากมีดีจนอะไรเราก็ต้องเลี้ยงไปขัดสนอะไรก็บอกแต่อย่าไปทำคิดสั้นไม่เอานะ เออ เพราะว่าโลกมนุษย์ก็ยังมีคนใจดีอีกเยอะที่จะมาช่วยกัน
จ้ะ
แต่ยังไงอาจารย์ก็จะบอกพระสงฆ์องค์สามเณรวัดโน้นวัดนี้มาช่วยโยมนะแต่โยมต้องสู้นะเออพอเราสู้แล้วทุกอย่างมันก็อาจจะชนะได้เออก็ขอให้
หนูสัญญาว่าหนูจะไม่คิดสั้น
เอออย่าคิดสั้นเพราะว่าเราไม่ได้ตายคนเดียวนะ
แล้วก็ จะ
ลูกในท้องเราก็ตายด้วย
หนูจะเลี้ยงดูเขาให้ดี
อืม เออเออเออดีไม่เป็นไรดีแล้วล่ะโยมก็สู้ชีวิตไปขาดเหลืออะไรก็บอก
ครับ
ทางพระสงฆ์องค์สามเณรเขาว่า ทุกวัดก็มีจิตเมตตาช่วยได้อยู่แล้วนะยังไงเดี๋ยวจะบอกคณะสงฆ์สัตหีบมาร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้นะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
สู้ๆไปลูกไป
จ้ะ
ในสิ่งของที่อาจารย์มาให้วันนี้ก็พอที่จะอยู่ได้พอหลายๆวันอยู่หมดขาดเหลืออะไรก็บอกไป
ได้เป็นเดือนเลยจ้ะ
จะดีมากสาธุสาธุ
ครับพี่ครับ
อย่างน้อยก็
จากที่พี่ได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนกับลูกในวันนี้พระอาจารย์ก็ได้หาห้องเช่าให้อยู่และพระอาจารย์ท่านก็มอบห้องเช่าหลังนี้ให้พี่ได้อยู่ล่วงหน้าถึง2 เดือนรวมถึงอาหารมากมายนะครับในวันนี้พัดลมสิ่งต่างๆ
แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า
พี่รู้สึกยังไงและอยากฝากบอกถึงพระอาจารย์ยังไงบ้างครับ
ก็ ความรู้สึกเหรอมันเป็นบทความในใจที่ว่ามันตื้นตัน มันเป็นความสุขที่ว่า
อืม
มันพูดไม่ออกอ่ะมันรู้แต่ว่ามันมีความสุขแล้วก็
อืม
ทำให้เราได้เดินสู้อ่ะมันไม่ใช่ว่าชีวิตเหมือนเมื่อวานอ่ะ
อืม
อย่างเมื่อวานมันเป็นโลกมืด
อืม
มืดที่ว่ามืดสนิทเลยแต่วันเนี้ยกลับได้แสงสว่างจากอาจารย์
ครับ
แล้วก็จากป๊อปด้วยอีกคนนึง
อืม อืมอืม
ถ้าพี่ไม่มีป๊อป พี่ไม่เจอป๊อป พี่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะได้มีชีวิตที่สดใสแล้วก็ได้มาเจอกับอาจารย์
อืม อืมจ้ะจ้ะ
ครับ
อย่างน้อยพี่ก็ต้องขอบคุณ
จ้ะ
ครับครับ
ป๊อป
จ้ะ
กับแฟนป๊อป
อืม
แล้วก็พระอาจารย์
จ้าสาธุจ้ะ
แล้วก็คณะของพระอาจารย์ด้วยค่ะ
กราบท่าน
จ้าจ้า จ้า
กราบท่าน
แล้วก็
สู้ๆนะสู้ๆนะ
ค่ะ
เออเออขอให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะมีหน้าที่การงานการเงินที่ดีมีสุขภาพที่ดีสำคัญเรามีสุขภาพกายดีสุขภาพจิตดี
จ้ะ
มีสติปัญญาที่สามารถจะทำอะไรต่อไปได้อีก นะมนุษย์ไม่ได้จบแค่ตรงนี้หรอกเราต้องสู้ไปเพราะชีวิตยังอยู่เยอะแต่ขอให้
สัญญากับพระอาจารย์หนูจะเป็นคนดี
เออ อ่าจะดีมากดีมากดีมากช่วยสังคมไป
แล้วก็ จะไม่คิดอะไรที่ว่า มันไร้สาระอีก
อ่าดีแล้วดีแล้วชีวิตสู้แล้วนะ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยหนูก็ยังได้มีแสงสว่าง
ช่วย จ้าจ้าดีมาก
โลกก็ไม่ได้โหดร้ายเหมือนที่หนูคิด
เออเออใช่ใช่ยังมีคนใจดีอีกเยอะ
ครับ
ใช่
นะ
อ่า
อย่างน้อยก็ยังมีพระอาจารย์ใจดีอีกเยอะ
เออ เออใช่ใช่ใช่
พระ หลายๆ
ครับกราบลาอาจารย์นะ
จ้ะดีมาก เออก็อยู่ได้
ครับ
จ้ะอยู่ได้เลยแหละจ้ะ
อืม
ตัวเขาชอบอะครับเนาะ
ตาอืม อืม
พี่ชอบไหมครับ
ชอบ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ชอบมันเป็นธรรมชาติอ่ะ
ครับ ครับ
มีไฟมีอะไรอยู่พร้อมเพรียงแล้วล่ะ
มันเป็นธรรมชาติแล้วเขามีน้ำมีไฟให้พร้อม
อืมอืม
พี่ครับ ในเมื่อวันนี้มาถึง ปลายทางแล้วเนาะ ที่เราได้ช่วยเหลือกันมา ในวันนี้พี่ได้มีบ้านหลังใหม่มีชีวิตใหม่มีที่อยู่อาศัย แล้วก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่สามารถดำเนินชีวิต ต่อไปได้ วันนี้พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจ แล้วก็ จากที่ว่าเมื่อวานพี่หดหู่ วันนี้พี่รู้สึกว่า
ครับ
พี่ฮึดสู้มาได้อีกครึ่งหนึ่งอะถึงจะยังไม่เต็มร้อยก็จริง
ครับ ครับ
พี่ก็สัญญาว่าพี่จะดูแลเด็กในท้อง แล้วก็จะสู้ต่อ
ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมาช่วยพี่อ่ะเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนาะ
ไม่ เราไม่เคยรู้จักกัน
แล้ววันนี้พี่ 2 วันที่ผ่านมาพี่คงได้เห็นแล้วว่า เรานั้นช่วยกันด้วยใจหรือช่วยด้วยอะไรนะครับ
ช่วยด้วยใจ
ผมอยากขอ
สิ่งที่พี่ได้จากป๊อปกับแฟนป๊อปเนี่ยวันเนี้ย พี่เห็นแล้วว่าไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้า ไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลย แต่ช่วยกันด้วยใจ
ครับ คือ ก่อนที่เราจะจากกันนะเนาะพี่เนาะ ผมอยากขอพี่อย่างหนึ่ง ได้ไหมครับ ถ้าอะไรก็ตาม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผมขอให้พี่เป็นคนดี
ได้
เป็นคนที่ทำอะไรให้อยู่บนกฎหมาย
ได้
ผมไม่อยากเสียใจ ผมไม่อยากรู้สึกผิดที่วันหนึ่งที่ผม เห็นคนที่ผมอยากช่วยเขาแล้วเขาทำไม่ดีต่อสังคม
ช่วยเหลือ
ขอแค่เป็นคนดีผมเชื่อว่าสิ่งดีๆมันจะกลับมาหาพี่อีกมากมาย วันนี้ผมขอให้พี่กับลูกในท้อง3
ได้พี่สัญญา
เดือน ให้เขาได้อยู่อย่างมีความสุขเติบโตมาเห็นลืมตาดูโลก ผมเอง ก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะพี่เนาะ ก็คงอาจจะทนเห็นเด็กที่กำลังเกิดมาลำบากไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะต้องเจอสิ่งต่างๆไม่ดี ไม่ได้ ในเมื่อเรามีโอกาสมาเจอกันก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาต่อกันนะ
ใช่ จ้ะ
ผมก็หวังว่าพี่จะมีความสุขในบ้านหลังใหม่ มีความสุขกับสิ่งต่างๆที่พี่ได้รับมันอาจจะเป็นสิ่งไม่มากมายหรอกพี่แต่ผมบอกกับพี่ตรงๆว่าพี่สัมผัสได้ว่ามันมาจากใจหรือมันมาจากอะไร
พี่สัมผัสได้ว่ามันมาจากใจจากเมื่อวานเนี้ยที่ว่าพี่ไม่เคยไม่คิดนะว่าพี่จะมีรอยยิ้มของวันนี้
ครับ ครับ
จริงแต่วันเนี้ยมันความเศร้าที่พี่มีอยู่ในใจอะ เมื่อมาเจอป๊อปกับแฟนวันเนี้ยมันทำให้แบบมันลบความเศร้าไปได้ครึ่งหนึ่งถึงจะไม่เต็มร้อยก็จริง
มีกำลังใจไหมครับพี่หลังจากนี้
พี่มีกำลังใจนะ
พร้อมที่จะสู้ต่อไหม
แล้วก็มีรอยยิ้ม
พร้อมที่จะเดินต่อไปไหมครับ
แล้วก็ พร้อม
บ้านหลังนี้ชอบไหมครับ
ก็ ชอบ
มีอะไรบ้าง
ก็ มีทุกอย่างอ่ะ
มีธรรมชาติ
มี ธรรมชาติมีการพอเพียง มีร่มเงาแล้วก็มันมีความสุขอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นอะไรที่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีชีวิตใหม่อยู่อ่ะ
ครับ
มันมีชีวิตใหม่ที่กำลังรอเราก้าวต่อ
ครับขอบคุณนะพี่นะที่พี่รักลูก รักคนที่พี่ทำให้เขาเกิดมา แล้วก็พร้อมที่จะดูแลเขาไป พี่อยากจะฝากอะไรถึงคู่รักอื่นๆบ้างไหมครับที่เขากำลังประสบปัญหาชีวิตแบบเดียวกับพี่ให้เขาทำยังไงถึงเขาจะผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ครับพี่
ก็จะฝากคนที่เป็นพ่อ ที่ไม่พร้อมจะมีลูก แต่ในเมื่อเมียมีแล้ว ท้องมาขึ้นมาแล้วโดยที่ว่าไม่ได้ตั้งใจก็จริง
ครับ
แต่อยากให้ดูแลเขาให้ดีที่สุดเขาอาจจะเป็น
ครับ
คนนำทางชีวิตเราที่ดีที่สุดก็ได้
ครับ
อย่าเอาเขาออกเลย
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ครับก็ขอให้พี่มีความสุขในบ้านหลังใหม่นะ
จ้าพี่ก็ขอบคุณป๊อปด้วย
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมถือว่า ผมมอบให้ด้วยใจ
ใช่
แล้วก็
พี่เข้าใจเลย
อยากให้ทำให้พี่มีชีวิตที่จะเดินต่อไป พี่เองก็เป็นมนุษย์เหมือนผม ในเมื่อวันนี้เราได้มาเจอกันเราก็เดินกันให้สุดทางแล้วก็ขอบคุณที่พี่มีกำลังใจที่จะลุกเดินสู้ต่อไปนะ
จ้ะ
สู้ๆนะครับโอเคครับ ครับ